ร่างกายมนุษย์เรานั้นมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญและจำเป็นของเซลล์ทุกชนิด หากว่าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอ ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติในร่างกาย และอาจมีอันตรายได้ ห้า อันดับสัญญาณเตือนว่าร่างกายเราขาดน้ำ อันดับ ห้า ปวดศีรษะบ่อยๆ ถ้ามีอาการปวดศีรษะบ่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ แถมยิ่งขยับร่างกายก็ยิ่งปวด สาเหตุอาจเกิดจากการขาดน้ำ เพราะสมองของเราประกอบไปด้วยน้ำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อร่างกายขาดน้ำ เนื้อเยื่อในสมองก็จะขาดความชุ่มชื้นและหดตัวลง จึงไปกระตุ้นตัว receptor สั่งการให้เรารู้สึกถึงความเจ็บปวดรอบๆสมอง ทำให้ปวดศีรษะนั่นเอง นอกจากนี้การที่ร่างกายขาดน้ำยังทำให้ระดับเลือดในร่างกายลดลง ทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดทำงานไม่ดี ส่งผลไปยังการส่งออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ทำให้เส้นเลือดในสมองขยาย จนเกิดการบวมและอักเสบ และยิ่งทำให้อาการปวดศีรษะแย่ลงไปอีก อันดับ สี่ น้ำหนักขึ้นเมื่อเราดื่มน้ำน้อย ไตจะทำงานหนักมากขึ้น ทำให้ตับ ซึ่งปกติจะทำหน้าที่เร่งการเผาผลาญไขมันที่สะสมในร่างกาย ต้องมาทำหน้าที่แทนไต จึงทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้น้อยลง และยิ่งเพิ่มการสะสมไขมันในร่างกายมากขึ้น น้ำส่งผลต่อระบบเผาผลาญของร่างกายโดยตรง อีกทั้งเมื่อร่างกายขาดน้ำจะทำให้หิวตลอดเวลา และทานอาหารมากขึ้นอีกด้วย อันดับ สาม ระบบขับถ่ายผิดปกติ การดื่มน้ำน้อยทำให้เกิดอาการท้องผูก เพราะขาดตัวกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ถึงแม้จะทานอาหารที่มีไฟเบอร์มาก แต่ถ้าไม่ดื่มน้ำก็ทำให้ร่างกายไม่ขับถ่ายอยู่ดี อีกทั้งยังทำให้ระบบปัสสาวะรวนอีกด้วย อันดับ สอง ริมฝีปากแห้ง เป็นสัญญาณที่บ่งบอกอาการขาดน้ำอย่างชัดเจนมากยิ่งถ้าริมฝีปากแห้ง ทาลิปบาล์มเท่าไหร่ก็ไม่หาย และรู้สึกเจ็บริมฝีปากตลอดเวลา ขอให้มั่นใจได้เลยว่า ร่างกายกำลังขาดน้ำ รีบดื่มน้ำโดยด่วนเลย อันดับหนึ่ง อ่อนเพลียทั้งวัน แม้ว่าจะนอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลีย อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายขาดน้ำก็ได้ เพราะน้ำจะเป็นตัวลำเลียงออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือด และไปหล่อเลี้ยงตามร่างกาย เมื่อร่างกายได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ อีกทั้งเลือดยังข้นและหนืด เพราะขาดน้ำ จึงยิ่งส่งผลให้ร่างกายอ่อนเพลีย ดังนั้นจึงควรดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อให้ร่างกายสดชื่นปริมาณน้ำที่เราควรดื่มต่อวันก็คือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตร เพื่อที่สุขภาพที่ดีจะอยู่กับเราไปนานนานนาน นาน อย่าลืมดื่มน้ำกันนะ